อ่านได้ไหม
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุขทุกคนสบายดีสวัสดี
ตอนเช้าเนาะ
พบกับต้นกล้าคือเก่าพี่น้องพบกับต้นกล้าอีกแล้วพี่น้อง อยู่ทงอีกแล้วมื้อนี้ ลงมามัดกล้าพี่น้องหลังจากที่มัดโอ้ยหลังจากที่ลกกล้าไว้เมื่อคืนพี่น้อง
ไผเป็นคนลงเมื่อคืน
ลุกร่วมกัน ซัสนีป้าอะไรกัน น้องนัด บรรณาบอก
แม่
ซัสนีป้ากับน้องนัด
ป๊บพี่น้องเอ้ย
พักลูกกาเมื่อคืนนี่
ป้าไว้ให้
ลูกกาจนเดือกพี่น้องโอ้ยจึงนอนเฮง มื่นตาก็บ่ขึ้น ลูกกากลางคืน
ยายหุ่ง
ลูกปลาไปบริมัด จากนอนแล้วก็เมื่อนอนพี่น้องลูกปลาไปแล้วก็เมื่อนอนจากนอนเฮงมือเฮงมัดมันดึกเลย ตอนเช้าก็เลยมามัดไป มัดกาตอนเช้า มีแต่หญ้าพี่น้องเลือกหญ้านำทั้งมัด ทั้งเลือกหญ้า มัดกา2 คนพี่น้อง ผู้หนึ่งยังคาจับกล้องให้ มัด2 คน มัดกา2 คนกับเมียพี่น้อง กับสาวคำ
อยู่ทั้งหลุมเพิ่นไถนาพี่น้องเอ้ย น้องต้านแล้วก็ น้องต้านดำนาเนาะ แล้วก็พอน้องอาเนยไถนาอยู่หลุมพูน สบายดีพี่น้องลืมเว้าน้องหม้องใด สบายดียามเช้าๆเนาะ เอาแล้วเอาแล้วมาจากทางใด ดุย
บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง ตะวิ่งกำลังขึ้น กำลังสีฮอด พอต้นกล้ากับข้าวมัดกล้าพี่น้อง ตะวิ่งกำลังสีขึ้นกำลังสีฮอดแดด ข้าวมัดกล้ายันกล้าแห้วพี่น้อง
เบิ้ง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 
ยันแดดใหม่เนาะ ที่แห้ว ข้าวมัดแล้วก็ข้าวเอาไปดำพี่น้อง ลูกปลาไปคืน
หญ้าลายพี่น้องเอ้ย ลกง่ายอยู่แต่ว่าหญ้าเนาะ
อยากลาย ทั้งเลือกหญ้ามันสามเลือกหญ้า
จะคือบ่ลุกนั่งหมัดแล้ว บ่ถนัดบ่
นั่งมาต่อย
เออลุกยืดหมัดนะ
ให้คนนอนมัดให้ลูกนั่งมัด อากาศ
ยับขึ้นจักหน่อยยับขึ้นจักหน่อยบ่งามเลยมันเตี้ย จักลายเฮ็ดหยังอีกเทิงผ้าจะว่าเฮ็ดหยังสิออกเนาะเฮ็ดเผิ้งบ่จ๊ะ
จะอยู่ซ้ายแล้ว
เห็นแล้วมัดก้าพี่น้องสังเกตมัดก้า
นี่มัดกาพี่น้อง มัดแล้วพี่น้อง สังเกตเบิ่งมัดกา มัดกาของบาตุนกามัด สำนี่แหละพี่น้องสำคนนั่นแหละพี่น้อง คนแสดงมัดกาสำนั่นแหละ คนรอมัดกางามคืนพี่น้อง มันเกือบรอนี่ก็เลยมัดกาเลยเกือบงามพี่น้องบ่งามบันไดเกือบงาม คนเกือบรอ คนรอมันงามกว่านี้พี่น้อง
คนลอยแห่งมันบ่เป็นซ้ำ
กาสำคน <laughs> จังหน่อยสิพาไปเบิ่งพ่อน้องเอาเนยไทยหน้าพี่น้อง
แม่น เอากาดลงไปส่งเพิ่นเลยบ่
กลับส่งเลย
เพิ่นไถนาเนาะยังเจ็ดไร่บ่มีน้ำน่ะเนาะคือจังว่า
ยังเจ็ดให้
ยังเจ็ดไร่มีน้ำฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย ดินแห้งแข็งๆ
ยังหน้าเจ็ดให้ ยังหน้าเจ็ดให้ที่มีน้ำ กะหันกับบ่มีน้ำน้ำแห้งหมดแล้วมันแดดพี่น้อง
แม่น แดดฝนบ่ตกเนาะ
ดินแตกเขิมพุ่นน่ะฝนตกหลายมื้อ <coughs> มดดำก็สิได้หยุดดำพี่น้องถ้าฝนตกพุ่นแล้วบัดนี้ ฝนบ่มาก็ บ่ได้ดำง่ายแล้วบัด
ถ้าฝนก็ฝนบ่ตก
เข้าตูดำก้อนก็ มันสิตายเบิดแล้วมันบ่มีน้ำ ยังเข้าตายพี่เนี่ยพี่น้อง เอาเข้าถือ ยำลีด ไปพี่น้องไป สิพาไปเบิ่งพอเนื้อไทยนา
ปะ
เสียการลงไปส่งเลย มัดก้ามัดนี้แล้วก็
หาเลย ปลาท่า ขี้ต้มหลายๆเลยนะให้นะ ตามมื้อวานนี่ป้าขี้ต้มพี่น้องเอ้ยบ่ให้เว้า ย่างจนบ่อยากได้มันเหนียว น้ำบ่มาเนาะ ดินมันแห้งไปนั่นน่ะ
โอ้หญ้าหลายขนาดตัวนี้ มีแต่หญ้าพี่น้องปาดโต
แม่น ลุกกลางคืนนี่เราบ่ได้เลือก
ลูกกลางคืนเฮาบ่ได้เห็นได้เฮา กำเอาโลดหญ้า บ่ได้เลือกกลางคืน ลูกกลางคืนบ่เห็นหุ่ง บ่ได้ไต่ไผอีกเด้ มันเดือนแจ้งจังหน่อย เลยบ่ได้ไต่ไผ มันมืดลกกาเลยเมื่อคืน
สังเกตพี่น้องบ่ดังไฟเมื่อคืน
ดังไฟอุดยุง นี่
พี่น้องว่าสิพาไปเบิ่ง
พี่น้อง เขียดแนวนี้
ว่าสิพาไปเบิ่งสิได้อยู่บ่
โอ้ย รุดมือซะ เกินแหง เกินกล่องพี่น้องเลย โอ้ยเฮ็ดมัดการุดมือ ได้บ่ได้
มื้อนี้บ่มีฮอดขี้เมฆมื้อนี้โอ้ย
อย่าเฮ็ดมัดใหญ่หลาย
แดดแรงบ่จัก
รุดซะ
สังเกตพี่น้องมัดกะ เขาสิด่าหรือว่าเขาสิหัวควนแล้วเนาะลงไปดำนี่เนาะหรือสิเป็นแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ย น้องตัดมาเสือพายมัดกะน้องตัดมา
โอ้มันกล้างามอยู่เด้พี่น้อง ขัดกูใครอยู่
<laughs>
งามอยู่ คนมัดก็รอพอ รอเสาอีกแล้ว รอเสาปูนว่าเป็นขี้ลายแฮะ
ไปลงไปเบิ่งไทยนะ
ไปเราไป
ไปถ่ายก็ไปถ่ายเอาเขาจะบอกว่าจะ
แม่ปุ่งกำลังอัน <laughs> แม่ปุ่งกำลังมัดกาพี่น้อง
มัดก้าพี่น้อง หญ้าก็หลายหลายพี่น้องเลย ก็แม่นแล้วเลยนี่นะเลือกหญ้า ไปดำพอมาสีขึ้นกับเขาเนาะ ขึ้นกับเขาไปได้ลกกับเถาโผอีกแล้ว เถาโผเป็นเห็นบ่ได้พี่น้อง
เบิ่งหญ้า พูดมันจะหญ้าเหี่ยวโผล่ออก ปาดโธ่ โอ้ย หญ้าลายหญ้าลาย
ย่างลงดำหน้าพี่น้อง
ย่างเอา คนกล้าลงไปพวกดำหน้าพี่น้อง
ไป
ลงกินข้าวอยู่ลุ่มมาแล้วพี่น้อง
แม่นไปสู่กันกินข้าวเลย
คือข้าวลงน้ำพี่น้อง
ไปสู่กันกินข้าวเนาะ
ลงกินข้าวอยู่ให้นา
โทรศัพท์ก็บ่มีกล้องกันสั่นพี่น้องเอ้ย มันก็เซียน กระทบกระเทือนในจักหน่อยเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ พอย่างอยู่มือหนึ่งเทือนน้ำกิน ถือแจ่วตำหมักถั่วแล้วก็ปลา ไผ่ซุ่มเพิ่นกิน เริ่มเคี้ยวแล้วได้นี่เนาะ เริ่มเคี้ยวแล้วก็ได้เมื่อวานมาซื้อนี่ พี่น้องเนาะซุ่มเพิ่นดำนาพี่น้อง พอน้องเอาเนยไทยนานะ ไปมากินข้าวซะก่อน พอน้องเอาเนยไทยนาพอเนาะป้า
เว้ยลูกสูงเนี่ย
โอ้ยหอนเลย หอนแขน
เบิกพี่น้อง พ่อน้องกันเนยไทยหน้าพี่น้อง พ่อน้องเนยแล้วไทยหน้า ไทยอีกช่องให้นี่ไทยนี่ ไทยช่องให้พี่น้อง ให้ลุมไทยแล้วแล้ว แน่รถค่าต่อ มีต่อได้นะ
ไม่ทำไม ลมไม่น่านี่ตายโลดนี่
เหนียวเนาะ
ลมอยู่ตาย
ขี้ตุ่มลายพี่น้อง มันเหนียว ดินเหนียว มันดูดรถไถไว้
ไทยเป็นต้นแค่
มันไถยาก อุ้ย ขี้ตุ่มเหนียวแห้งเลยพี่น้องเมื่อยแบบนี้นะ พอน้องเนยเราเก่งเลยนี่โอ้ ไทยได้เชยมาต้นกาโอ้บ่ได้พี่น้องมาต้นกาไทยบ่ได้ดอกคันเหนียวปานนี้ ยกรถไถบ่คืนแห้งบ่ได้แห้งบ่ฮอดพี่น้อง แห้งบ่ถึงมัน มาต้นกล้าร่างกายบ่สมบูรณ์พี่น้อง ไทยบ่ได้แล้วพี่น้อง ไทยบ่ได้แล้ว ทั้งนั้นแม่น้องอเนยเล่าดำนาพี่น้อง แม่น้องอเนยกำลังดำนา จักหน่อยก็สิหยุดดำแล้วก็พักกินข้าวซะก่อนจังดับต่อ เอา
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
พี่น้องอีกคำกันพี่น้องโอ้เป็นแต่แซ่บๆปาดอาหาร
ปิ้งป่า
บรรยากาศดีขนาดกินอยู่กลางทุ่ง นี่
สุกของถั่ว
กินอยู่ข้างก้อนขี้ไทยร้อนๆปู้
ตัวมันแก่เลย
อยู่ข้างให้ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าได้เหมือนหัวหน้าแล้วก็เหมือนหางหน้าพี่น้อง
กลางหน้าครับ
อยู่กลาง <laughs> อยู่กลางทุ่ง ได้ข้างให้หน้าอยู่ แคมปลา
เมื่อยพี่น้องเอ้ยแดดนะ แม่เพ้นให้หน้าก็เมื่อยแล้ว
มีแต่เนี่ยกินแซ่บๆได้นี่
ยังบ่ได้รับครับ
มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวได้นี่โอ้บ่ตาดนี่
ไปยืนตากแดด
บ่ตาดแซ่บขนาดบ่
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ผู้บ่าว
ผู้บ่าวบ่มียิ้มมีหัวพี่น้อง อยากเขาเห็นแขวแล้ววะ ผู้บ่าวยิ้มบ่ได้ อันสิหาเงินไปอันจัดพันพี่น้อง
ฟันอะไร
พันเราอยากดีปานใด เราเลยบ่ยิ้มนะ แล้วสิอัน เก็บเงินไปจัดพันแล้วอะ
มากินข้าวดิมา
เรายังบ่มีเงิน อย่ามันแหลกเด้อ
ชอบตากแดดแค่พอ
แค่บ่อยากดี
มันแดดมัน
โอ้ยแต่เนี่ยเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
มาไม่ตาเป็นสายตา
น้องอันน้อยก็ลงมาพี่น้องโอ้ตะ
แล้วก็พยาย
พูดมากับพ่อใหญ่แล้วน้องอันน้อย น้องอันน้อยก็มาจอบแม่คิดฮอดแม่แม่ดำหน้าอยู่
แบกไปแบกมา
ต้อยเห็นอันใดกับต้อยเห็นอันไหน
ยังเลย
เฮ้ยมันซ้อนรายการ
เนย เนย อันนั้นก็ลงมาพี่น้อง <laughs> แม่กับหลาน จบคลิปก็บัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิได้จบสำนี้พี่น้อง
คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบาตุนกาเด้อพี่น้องเด้อ